สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมออมจากช่อง Americano นะครับในคลิปนี้นะออมจะมาพูดคุยในหัวข้อที่ว่าเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนะครับเราแบ่งเวลายังไงครับผมการแบ่งเวลาระหว่างเรียนกับทำงานเนี่ยหลายๆ คนคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะจริงๆออมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ยากอะไรเลยนะครับผมถ้าสมมุติว่าเรารู้นะว่าเราควรจะทำอะไรเวลาไหนเนี่ยการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยมันก็จะต้องเหนื่อยกว่าคนที่เขาทำงานอย่างเดียวเหนื่อยกว่าคนที่เขาเรียนอย่างเดียว แล้วเราแบ่งเวลายังไงล่ะคำแนะนำที่1นะครับก็คือเราอย่าไป strict มาก เวลานี้เราต้องเรียนนะต้องเรียนแล้วเวลานี้เราต้องทำงานนะ เราอย่าไป strict ตัวเองเกินไปไม่งั้นมันจะเครียดครับผม เพราะฉะนั้นการแบ่งเวลาที่ดีเนี่ยคือเราจะต้อง flexible ครับ flexible คือการที่ทำให้ตารางเวลาของเรามันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา สมมุติว่าตอนนี้เราอยากเรียนเราก็ไปเรียน ตอนนี้เราอยากทำงานเราก็ไปทำงาน ตอนนี้เราอยากพักเราก็ไปพักแบบนี้นะครับ คือเราจะต้องทำให้ตารางเนี่ยมัน flexible นะครับผม เราถึงจะสามารถทำมันได้ในระยะยาวนะครับผมคำแนะนำที่2นะครับ ถ้าบ้านเราไม่ได้ลำบากอะไร เราอย่าไปจริงจังกับการทำงานมากจนเกินไปนะครับ แน่นอนนะครับผมว่าการที่เราทำงานเนี่ยเราไม่ได้ทำงานนี้ไปตลอดชีวิตไปจนเกษียณ เราเรียนจบไปเราก็ต้องไปทำงานที่เราฝันอย่างแน่นอนถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับผมให้เราโฟกัสการเรียนเป็นหลักนะถ้าบ้านเราไม่ได้ลำบากอะไรนะครับผมให้เราโฟกัสการเรียนเป็นหลักเนาะเพราะว่าเราจะได้ 4 ปีจบเนาะก็จะได้ให้มันจบจะได้ไปทำงานที่เราฝัน เราก็จะได้หาเงินได้มากขึ้นนะครับถ้าสมมุติว่าเราจริงจังกับการทำงานเสริมของเรามากเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเสียการเรียนให้จนติด F ติด I แล้วเราก็ต้องไปโรงเรียนใหม่นะครับ คือเราอาจจะใช้เวลามากกว่า 4 ปีในการที่จะจบ ออมมองว่ามันเสียเวลาชีวิตนะครับคำแนะนำที่ 3 นะครับผม เวลามีงานอะไรอ่ะให้เราจดไว้ให้หมด เวลาครูเขาสั่งงาน เวลาอาจารย์เขาสั่งงานอ่ะเราจดไว้ให้หมดเลยว่ามีงานอะไรบ้าง วิชาอะไร ส่งวันที่เท่าไหร่ จดไว้ให้ละเอียดที่สุดจนถึงบางทีอ่ะเราอาจจะลืมก็ได้นะว่างานไหนเราจะต้องส่ง งานไหนเราจะต้องทำถ้าเราจดไว้เนี่ยแล้วเรามาเปิดอ่านเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราต้องทำอะไรส่งเมื่อไหร่คำแนะนำที่4นะก็คือให้เลือกใช้คำว่าไม่มีเวลากับสิ่งที่ควรจะไม่มีเวลาให้ หมายความว่ายังไง การทำงานแล้วก็การเรียนของเราเนี่ยคือเราควรจะมีเวลาให้มันครับผม เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะนำมาพัฒนาตัวเองเนาะทั้งประสบการณ์การทำงานนะครับผมแล้วก็ทั้งความรู้ที่ได้จากโรงเรียนหรือมหาลัยเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราจะไม่มีเวลาเนี่ยให้เราเลือกไม่มีเวลากับสิ่งที่มันไม่จำเป็น อย่างเช่น การส่อง Facebook คนอื่นส่อง Instagram คนอื่น การที่เราจะมานั่งอยู่เฉยๆนอนเฉยๆมองเพดาน หายใจทิ้งไปวันๆ การไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านอย่างเงี้ยไม่มีเวลายุ่งเรื่องชาวบ้าน ไม่มีเวลาส่อง Facebook คนอื่น ไม่มีเวลานอนอยู่นิ่งๆคำแนะนำที่5นะครับคือต้องมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในตัวเองหมายความว่าไง คือเราต้องมั่นใจว่าเราแบ่งเวลาได้ เราไม่เสียการเรียน เราไม่เสียการทำงาน เราต้องมั่นใจว่าเราทำได้ครับผม เพราะถ้าเราไม่มั่นใจเราก็จะบอกว่าเราแบ่งเวลาไม่ได้ พอเราบอกว่าเราแบ่งเวลาไม่ได้ เราก็จะเอาเวลาที่เรามีเนี่ยไปลงกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นอย่างที่ออมบอกไปในข้อเมื่อกี้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะเราจะต้องมั่นใจในตัวเองว่าเราทำได้ เราแบ่งเวลาได้ เราเก่ง เราแบ่งเวลาได้ เราทำงานได้ เราไม่เสียการเรียน เราต้องมั่นใจในตัวเองครับผม ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มที่จิตใจของเรานะ คือต่อให้เราจะทำข้อ 1 ถึงข้อ 4 อย่างที่ออมบอกมาทั้งหมดนะครับผม แต่ถ้าเราไม่มั่นใจในตัวเองนะ เราคิดว่าเราแบ่งเวลาไม่ได้นะครับผม เราก็จะแบ่งเวลาไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องเริ่มนะครับผมก็คือเริ่มจากตัวเองนะเริ่มจากใจตัวเองครับมั่นใจในตัวเองคำแนะนำที่ 6 นะครับผม don't take things personally เราอย่าเก็บเรื่องแย่ๆมานั่งคิด ถ้าสมมุติว่าเราเก็บเรื่องแย่ๆมานั่งคิดเนี่ยเราเองก็จะเอาเวลาที่เรามีอยู่เนี่ยไปเสียให้กับเรื่องแย่ๆที่เราเจอ เพราะฉะนั้นเรื่องแย่ๆที่เราเจอก็ปล่อยให้มันแย่ไปครับเราเปลี่ยนอะไรไม่ได้เนาะเราปรับตัวให้เข้ากับมันดีกว่า หรือถ้าความผิดพลาดนั้นมันเกิดจากตัวเรา เราก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็แก้ไขมันในอนาคต ต่อไปคำแนะนำที่ 7 นะครับผมก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ หาอะไรทำบ้างนะครับผม หาอะไรทำบ้างอ่านนิยายบ้างเล่นเกมบ้างดูหนังดูซีรีส์ดูการ์ตูน หรือว่าออกไปเที่ยวบ้างอะไรก็ตามที่มันลดความเครียดในตัวเรานะครับผม ถ้าเราทำงานกับเรียนอย่างเดียวอะเราอาจจะเครียดเกินไปก็ได้ครับผม ถ้าเครียดเกินไปก็อาจจะป่วยได้นะครับผม ถ้าเราป่วยปุ๊บเราก็ต้องไปโรงพยาบาล แทนที่เวลานั้นเราจะได้เอามาทำอย่างอื่นเนาะ เอามาทำสิ่งที่มันมีประโยชน์เนาะ เราก็ต้องไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ย แล้วก็เงินที่เราหาได้ก็ต้องเอาไปลงกับค่าหมออย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะดูแลตัวเองนะครับ อย่าให้เครียดนะ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับผม นอนออกกำลังกายหาอย่างอื่นทำบ้าง พักผ่อนให้เพียงพอครับ เราจะได้ไม่เครียดเนาะ แล้วเราก็จะได้ไม่ป่วยนะครับ เพราะถ้าเราป่วยเราก็ต้องไปโรงพยาบาล เวลาที่เรามีเราก็ต้องเอาไปลงกับโรงพยาบาล เงินที่หาได้ก็ต้องเอาไปลงกับโรงพยาบาล สิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าการเรียนแล้วก็การทำงานเลยเนี่ยก็คือการพักผ่อน คือออมไม่อยากให้ทุกคนจำสิ่งที่ออมพูดแล้วก็เอาไปทำตาม 100%นะ คือออมแค่พูดแนะให้เป็นแนวทางว่าเราจะแบ่งเวลายังไงเฉยๆ แต่ละคนก็มีวิธีการแบ่งเวลาหรือมีวิธีการทำงาน การแบ่งเวลาไปเรียนไปทำงานไปทำอย่างอื่นที่มันแตกต่างกันนะ ถ้าอยากจะทำก็ทำไปเถอะ ไม่มีใครมาว่านะ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคนที่เรียนอยู่แล้วก็ทำงานไปด้วยสู้ๆนะครับผมคือเดี๋ยวเราก็จบแล้วเราก็ได้ไปทำงานที่เราฝันแล้วนะครับผมคลิปนี้ออมก็ต้องขอตัวก่อนแล้วนะครับผมคลิปหน้าออมจะทำเกี่ยวกับอะไรก็ต้องติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ออมขอตัวก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย